สวัสดีจ้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ กับคำมอสลำเพลิน Official ครับ
รถคันแดงนะ
อันนี้ก็เป็นวันเสาร์มันจะมันไกลเป็นวันที่
ได้
ก็ได้
ขึ้นมาวันเดียวไอ้เลยบัดนี้
วันนี้เน็ตแรงมาก
ตัวนะ
พี่ต้นพี่ต้น
ยี่ห้อใดแห้งจ้ะ
แจ็ค
ขอบคุณอะไรนี่พ่อ
หมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้เหรอพ่อ
คือได้เสือ oversize งามแท้
พี่น้องครับ
แล้ว
มีหมด เอฟซีปันปันได้เลย
ได้พกไว้หมด
แม่ทางใดเนาะ
โอ้ยหมดแม่นั่น
ปาดคือคักแท้ถ่ายเทื่อละสองเครื่องวะนี่
แม่นเป็น เอฟ ซี เพิ่นหรือว่าไปรักเสือเพิ่นมาสารภาพ
สุดยอดแล้วเนาะ
พ่อ ยาวๆไปเลยนะเป็ด
เอ่อ จัก
ขึ้นดีมาก
บอกแต่ว่าได้หมด
สุดยอดเลยสัญญาณเน็ตโหลดเป็นวิเลยต้องถามเงาะ
มันใช่ของอะไร แล้วนี่สิไปไลฟ์สดแล้วล่ะ
โหลดสามชั่วโมงแล้ว
ฮะ
มันตั้งใดจักเทื่ออยู่นี่
มาลัยมาลัยขึ้นบ้านใหม่ตอนนี้กำลังได้สามหมื่น
เย้ขอโมเมนต์ตัวตรงเขียน
จะเอากี่แสน
อ่าห้าแสน
สามซาต่อรองแน่สามสามมือหาเอาว่าดีๆเออสามเออ
ว่าเท่าไรเท่านั้นเด้ ว่าหาก็ได้หา
คือบอกว่าหาวะ
ก็ว่าเราได้หาเนี่ย
สามหา
แมน
ผู้ข่าวยังมีว่าพอกันใช่จัง
ทายทายไปก็บ่ได้ไปเนาะก็เลยจ้างเลยลงทุนบ่องอิงองอิง พอลงทุนบ่จะว่า มันบดจ้างที่แรกไว้จ้างหกแปดไม่ว่างเลยสักวัน เต็มหมดเลยหกแปดนะเต็มหมดเลย ก็เลยได้หกเก้าเอาหกแปดเต็มอีหลีเลย เต็มทุกเต็มทุกวันเลย
ในเดือนเดือนไหนเดือน
มีนา
มีนา
เก้า
เต็มทุกวันเลยเหรอ
พอเอกจ้างแล้วเมื่อกี้หนึ่งพฤศจิกาหกเก้าจ้างอีก
สองปี
วงใหญ่เลย
แหม่วงใหญ่สามงานเลยไปแต่
หนูบอกเลย สาวน้อยเพชรบ้านแพงวงนี้เนี่ยเธอจะมาจองคิวเริ่มยากแล้วเพราะว่าเฉพาะหมอลำนี่ก็สี่ร้อยคิวแล้ว
จ้างกันเองนี่บอก
จ้างกันเอง
เดี๋ยวพี่เน่าเดี๋ยวพี่เน่าก็จ้างอีกได้งานแต่งงานแต่ง งานแต่งพี่เน่ากับงัวเด้
จ้างกับใครก่อน
แต่งกับงัว
ใช่ก็
เออ
หมดนะครับไม่ได้เด่นอยู่เทิงเขาครับนี่
เพิ่งเขาดิ
พี่มอนเอ้ยหวยหมดกันอยู่ข้างสไลด์เลย
เฮ้ยอะ
อยู่ข้างสไลด์วาย
ระวังตกในโลกหินแถวด้วยนั่น
อยากดิ่งหมด
หวยหมด
ระวังหัวดิ่ง
พี่ไม่กลัวมาหวยหมดกันแล้วนี่จะ
มดคะแดงกัดหึงนะ
ลุยลุยไปแล้วเอาน้ำมัน
เศร้าน้ำบ่ท่านเลยกิน
ไว้ที่ทุ่มทั้งชีวิตกับเอาบ่ท่าน
วันนี้เราเล่นแบบว่า เล่นแบบว่าสุดยอดมากเลยสถานที่เรา เอาโอ้ยนั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่น
นี่นี่นี่
อะไรเหรอ ขวยมดนะขวยมดนะ
แทบช็อก
แทบช็อก
ตอนนี้พอกันใช้แต่ขาเทียมเหรอเนี่ย
มดมดกัดอุ๋งอิงแทบช็อก
ตกตะลึงมดกัดอุ๋งได้ไง
เออ เกิดอะไรขึ้น
คนมันคนขยัน
ก็พยายามข่อยหลายกระดอก ป๊าป๊า
เกิดอะไรขึ้นอุ๋งอิงวิ่งกระเจิง
ย้อนมันบ่บอกมันบ่ปากบ่หยังเลยแหม่
เอาพี่น้องเดี๋ยวพอกันคลิป
เจ๊ล่ะลูก มันบ่ปากแม่แท้ที่มันสิปากแม่
นี่ยังเด่น
พี่ยาววันนี้ได้กี่คลิปแล้วพี่ แต่โอ้ยมันต้อง ไอโฟน แล้ว ไอโฟน แล้ว นะ จะเอารุ่นไหน มีงบเท่าไหร่
สองร้อยพ่อ
มันต้องวาง
อะไรหน้าใหญ่ติด
เออ
โอ้สีคนละอย่างนั่นน่ะ
คนละอย่างกัน
เอาอะไรสิบสามสิบสี่เหรอ
อันนี้อีอย่างนี้
ซัมซุง
ได้ไหมพ่อ
ซัมซุงอีกสีนี่
ต้องโทรไปถามเขา
เครื่องได้กับสีนี่
ก็ได้
นี่ถามให้หน่อยอยากอยากเป็น
เอาโอปโปอีกสีนี่
เมื่อได้เป็นขอนแก่นพาไป
ออกแดงๆเนาะ
นี่ ไอโฟนของมันจะค่อยแจก
บ่เมื่อยได้บ่จะถ่ายหลาย
จากว่ารักเป็นแสนแต่จะมา
โอ้ยพ่อพ่อหาได้ปีหนึ่งแต่หมึกหลายแสนหนึ่งยังหยังซ้ำนี่
อืม
เป็นหลานกูเนาะ
เป็นเมื่อยก็มีเงินจ้างเอามันบ่
เนาะ
แต่บอกว่ายี่ขี้งก
เดี๋ยวเอากระจกมาเอากระจกมาแล้วก็พูดเดี๋ยวนี้
สารภาพบาป
สารภาพบาปมา
ว่าไหมว่าไหม
เอากระจกมา
ว่าไหม
ข้อในยี่สิบ เออถ้าพวกขี้โง่ข้อในยี่สิบ
เอามาก่อน
เท่าไหร่ยี่สิบเอาหายเลย
ให้มาสี่สิบเลยก็ดี
เอามายี่สิบแต่ไม่เอาสองใบนี้
เอาก็มันมีอยู่สี่สิบบาทจะตัวไหน
เอาตังค์เธอ เอาตังค์เธอ
ไม่จะแบ่งร้อย
เล็กร้อยเอามาแลกกันเลยเอาแบงค์ร้อยมา
ก็ได้ขาทุน
ที่ไรส้นไหนมันที่เอาเอา ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผู้หญิงถ้าพ่อได้แบงค์ร้อยจากเธอวันนี้พ่อจะไลฟ์สดให้เธอได้สองหมื่นถ้าไม่ได้สองหมื่นพ่อจะไม่ลง มาเอาแบงค์ร้อยมา ร้อยแลกสองหมื่นเอาไหม
เออนั่นละ
เออเอามา เอามา เอาพ่อจะไลฟ์สดให้เธอได้สองหมื่นเลยวันเนี้ย
แต่ต้องลงทุนวะ
ร้อยเดียว
โอ้ยล่ะฮู้ว่าจะเป็นอย่าง
เออเอามาโลดนะเอามา
มาเสีย
พ่อจะไลฟ์สดให้เธอยอดเป็นจะเป็นห้าหมื่นวันนี้ มาไลฟ์บ้านใหม่
สาธุบ่ถือเด้อกระดันกระดันเขาได้ไปเขาตัดออก
ตัดออก
เอาเดี๋ยว คิดว่าคิดว่าสิแพ้โจรสิคะ
ถ้าไม่ถูกก็คือถูกค่ะ
ไม่ถูกแม่ละยิ้มเกิดเลยเด้อ
วันนี้จะไลฟ์สดให้ถ้าครบห้าหมื่นพ่อถึงจะลง โอเค โอเค อย่ามาวุ่นวายให้แล้วก็แล้ว
จริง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  หมดเลย
ไม่หามลาเนี่ยบ่
เอายืนตรงนี้ยืนตรงนี้ เฮ้ยจะเอาอันนี้อะไรนั่นน่ะ
โอ๊ยหักเลย
แทบช็อก เกิดอะไรขึ้น
ยุงเยอะโอ้มดเยอะมาก
เอากระบอกไม่ไผ่
เข้าไปดูในช่องการชัยและพลเที่ยวเดี๋ยวจะไลฟ์สด
เอาแม่บ้านแม่แม่
เดี๋ยวจะไลฟ์สด แม่ม่านกูก็มีปัญญาจ้างว่าล่ำเด้อมือนั้นกูบอกให้แม่หลอนลอก
ก็มาด้วย
ไม่จ่าเขาไปเลย
ที่เขายัง
ป
กินแล้วกินแล้วก็นอนตื่น
หกเก้า ถ้าเบียร์ร้องเพลงผมสั่งไม่ให้ร้องเลยนะ สั่งไม่ต้องต้องตัดตัดเฉพาะเพลงเบียร์ออก เพราะสงสารคนคนมาฟัง
สิได้สิได้ขึ้นเต้ยบ่บัดเต้ย
สงสารแม่ม่านบ่
พ่อการชัยจะน้องแล้วน้องเบียร์จะได้ขึ้นเต้ยไหม
ไม่ให้ไม่ให้ให้ทำอะไรจ่ายค่าตัวให้มันนั่งอยู่เฉยๆเลยวันนั้นน่ะ ไม่ต้องเอาหน้าแร่ๆไปโชว์
พ่อแล้วถ่ายคลิป
เออ
บอกแล้วเด้อ
กูบอกให้มึงขืนเลยมือน่ะ
วัดโจต้องเห็นคลิปที่วัดโจค้างวันนั้น
กูให้มึงเลยเจ็ดร้อย มึงจะต้องขืนเลย จ่ายค่าตัวกันเอง
ทานข้าวยาว
ไปกันผมมีหยังเกิดขึ้นเอาความแหลไปสู้เขาผาก
เบอร์เด้อพ่อการชัยใจอ่ะ มันหัวขวัญ
เอาไว้สมีสกอนครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับกับคำมอดพรคุณเดชครับเพชรบ้านแพง กับช่องคำมอดลำเพลิน Official ครับพี่น้อง
เกียรติเท่าอยู่ตอนนี้
อ่ะ
เกียรติพันหาว่าเอารับเป็นเงินสดอย่างเดียว
อาจจะโหลดซาในจักหน่อยเด้อพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สัญญาณบ่ค่อยดีปานใดเด้อพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โหลดก็ท่านใดอยู่ท่านไปทั้งมาไหน